กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้อยู่ช่องไฟไรทีวีนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Wormate io Wormate io นะครับเกมที่ยูทูบเบอร์เล่น หลายคนแล้วนะทั้งพี่ไว้พี่บี มีใครมาเยอะแยะเลยโอเคแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับเราจะขอเลือกไอ้นี่ก่อน เอาเป็น ลายแบบว่าเท่ๆหน่อยดิ เอาลายนี้แล้วกันครับ อ่ะลายเดิมไม่แหละอ่ะโอเคเล่นเลย loading อุ้ยขนมหวาน ฉันชอบขนมหวานมากที่สุดเลยอุ้ยพี่ครับ อะไร นายเกี่ยวอะไรกับฉันขอโทษครับขอโทษครับฉันไม่กินขนมหวานตอนดีกว่าฉันไปจัดการให้หมอนั่นพูดเกี่ยงฉันจริง พูดกวนฉันมากโอ้โหไม่ตัวแล้ว ตลบก่อนจะโดนมันเราตายแน่ <laughs> นะครับท่านผู้ชมเราจะเล่นได้ถึง10 ล้านเลยครับนี่ EP 1นะครับ EP 2แล้วมาต่อกัน โอเคเล่นก่อน ขนมหวานนี่ ไล่เร็วๆเลย โอ้โหอาหารมันจะลดด้วยถ้าวิ่ง นี่โง่เราเริ่มตัวยาวขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม ไม่เรา ถ้าเราไปชนหาตัวเองขึ้นมาเลยนึกว่า หาคนอื่นเนี่ยคือแบบว่า ถ้าเรานึกว่าหาคนอื่นเป็นหาของเรานี่คือเราจบแล้วนะเฮ้ยเป็นการได้หมอนั่งเงาดีกว่า ใจตัวเละนั่นน่ะ เดี๋ยวตามตูดมันไป อ๋อท่านผู้ชมครับตามตูดมันไปตามวนตามมันไป ตามวนนะ แต่วนไม่ได้อะอุ้ยเกือบชนมาแล้วเกือบชนแล้วเกือบชน อ๋อ มานี่มา นี่มานี่ <laughs> นั่นมันหมาแล้วเธอกินขี้มาหรือไงวะเนี่ย ตามตูดมาไปเนี่ย โหเจอตัวใหญ่ วนแป๊บวนแป๊บวนแป๊บ อ้าย เจอตัวใหญ่ครับ ผมไม่กล้าสู้กับตัวใหญ่ตอนเนี้ย กล้าสู้ใหญ่ตัวเล็กๆอ่ะ เขาเรียกว่าทำร้ายเด็ก นี่จะวนแบบนี้นี่คือของเราลูกอมนี่คือของเรา ลูกอมนี่คือของเรา นี่ ดูตอนนี้ผมอยู่ที่204เดี๋ยว EP 2นั้นถึง EP 2ผมก็จะทำให้ได้ที่100กว่า ต้องได้ที่1ให้ได้กฎของเราคือต้องได้ที่1ไม่งั้นเราจะเหมือนพี่ไปอะครับ โดยเก๋แก้แต่เราไม่มีคนแก้นะ นายมิจะมาแก้เราหน่อยก็ไม่รู้ แต่ไม่อยากให้มาแก้หรอก ต้องเก็บไปเรื่อยๆอะ โอเคเก็บเหรียญเก็บเหรียญเราสามารถซื้อ skin ตัวใหม่ได้หรือซื้ออะไรก็ได้เราลองไปก่อน ฟุบ โอเคผ่านมา3 นาทีแล้วผมอัดคลิปได้แค่10 นาทีเพราะผมไม่ได้ซื้อของตัวจริงมา เพราะผมยังไม่ถนัดเล่นจ่ายเท่าไหร่ ผมก็เลยเดี๋ยวต้องมี EP 2ต่อไม่เหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นถ่ายได้นานนาน โอ๊ยเกือบแล้วโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบตายแล้วโอ้โหไม่เกินเมื่อกี้ จบเลยผมไม่รอดแน่ ชอบกินคุกกี้นะ ผมบอกความจริงผมชอบกินคุกกี้นะเนี่ย และชอบกินโดนัทด้วยลูกอมหวานๆผมก็ชอบกิน เคลื่อนดูดมาดูดดูดดูดให้หมดดูดให้หมด ดูดให้หมดดูดดูดไอ้สมีใกล้ๆดูดให้หมด ดูด กายตัวเล็กนี่นี่ฟ้าโอ้โหถ้าผมตัวยาวแล้วเนี้ยมันจะเป็นไงวะคือตัวใหญ่มาก ผมว่าเดี๋ยวผมจะหลบหน่อยสักหน่อยดีกว่า ไม่กล้าสู้กับพวกมันเลย นี่เราอยู่ในบนล้อมาปะ อุ๊ยโอ้โห โอ้ โว้ยผมตัวยาวแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ไอตัวนั้นมันตาย ผมก็เลยได้ส่วนของมันมา งอเอ้าตอนนี้เราโดนล้อมแล้ว เอ้าโดนล้อมแล้วอ่ะจบแล้ว ท่านผู้ชมครับผมจะอยู่ผมจะไอ้นี่ไงเนี่ย โดนล้อมแล้วอ่ะท่านผู้ชมครับ สงสัยจะตายแล้วแหละสายในตัวยาวขนาดนี้ โดนล้อมแล้ว ขอโทษเลยพี่ ขอเถอะไม่ฉันต้องกินแกให้ได้ ฉันต้องกินแกให้ได้ โอ้ my god ตัวมันใหญ่กันทั้งนั้นเลยโอ๊ยตอนนี้เราอยู่ในโอ๊ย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 เสียดทานวะเสียดสีวะเสียดสีวะโอ้โห รอดมาได้นี่คือเก่งแล้วนะ รอดมาได้นี่คือเก่งแล้วนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่รอดนี่คือตายอย่างเดียวอะตายอนาถด้วย โอ้โอ้โอ้เกือบชน ต้องไปกันต่อ โอเคได้แม่เหล็กมาเนี่ยคือดีแล้ว เราสามารถดูดของเล็กๆน้อยๆใหญ่ๆได้ นี่ นามิอาจจะดูคลิปน่ารำคาญหน่อยนะอาจจะไม่เสียงรบกวนหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก โอเคได้แม่เหล็กอีกแล้ว ดีเลย เราล้อมยังไอตัวนี้แหละ เป็นเหยื่อของเรา โอ้โห โอ้โห เอ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่ในวงล้อมมันเลยไง เราต้องชนในตัวใหญ่อะ น้ำมันไป ไม่รู้ว่ามันจะไปไหน โอ้ ไม่ อันดับที่118แล้วครับท่านผู้ชม เปลี่ยนสีเป็นสีมุ้งมิ้งมั่ง โอ้ท่านผู้ชมครับจับตัวใหญ่ๆเท่านั้นน่ะ จบเลยอ่ะ ผมไม่น่าไปซ่าเลย เจอไอ้ตัวเล็กชนนิดเดียวตายเลยอ่ะโห ชีวิตเราไฟอะไรทีวี จบกันชีวิตนี้ แป๊บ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  ปูบ ฟุบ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  ฟุบฟุบฟุบ ขอแม่เละหน่อยขอแม่เละ นั่นแหละนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละ โอ้ ขนมหวานเยอะเลยเมื่อกี้เยอะกว่า ทำไมฉันต้องใจร้ายโชคร้ายขนาดนี้วะ ตาย นายอย่าอนาถด้วยฉันต้องกลับไปเป็นหนอนตัวจิ๋วเหมือนเดิมเนี่ยโอ้ มันไม่ดีหรือไงเนี่ย ที่จะเป็นหนอนตัวใหญ่เนี่ยโถ่เอ้ย <laughs> กลับมาเรื่องของเราต่อนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เล่นมานานแล้วส่วนอิสภะนั่นแหละ โอเคเราจะตามเก็บขนมหวานไปเรื่อยๆเราจะได้ตัวโตเหมือนเดิมเท่าเดิมเลยนะหรือใหญ่กว่าเดิมอะ ตามหาตัวใหญ่ก่อนเฮ้ยนี่เราอยู่ขอบวงนี่ว่า โอ้นี่ไงเจอแล้ว มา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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยไม่ใช่หมา มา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 ให้กินด้วยดีๆมันไม่คงไม่ยอมไม่ง่าย เอ้ย ไอ้นี่ นี่คือบทลงโทษของคนที่คิดที่จะทำเร็วเกินไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไปดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปหน้าแต่วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับบาย บ๊ายบายจบคลิปแล้ว